เจ้าอยู่ตรงนั้น เป็นจั่งใดสำบายดีบ่ ก็คิดฮอดละน้อ คิดฮอดคนอยู่ทางนั้น เจ้าอยู่ตรงนั้น เจ้าอยู่ทางนั้น อ้ายอยากถามคนไกล ในใจมีไผละบ่ ถ้ายังบ่มี ฟ้าวคืนมาไว อ้ายยังท่าอยู่เด้อ อยู่เด้อน้องหล้า กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ กะฮักละน้อ คิดฮอดละน้อ ตั้งแต่จากอ้ายไป อ้ายยังท่ายังคอย อ้ายอยากถามคนไกล เป็นจั่งใดสำบายดีบ่น้อ สำบายดีบ่น้อ เพลงคิดฮอดคนไกลนะครับนะ ก็เขียนเองแต่งเองนะครับนะ ก็ลองมาเล่นเบิ่งนะครับนะ คิดฮอดคนไกลนะครับนะ เขียนเองแต่งเอง ครับ ผมนี่ละ นิรัตน์ ปัดชาลีนะครับนะ ครับ ถ้าทำเสร็จแบบนี้เดี๋ยวจะปล่อยให้เบิ่งดอกนะ แต่ตอนนี้เก็บเงินอยู่ บ่ทันได้มีเงิน เงินบ่ทันได้พอนะ ก็ยังทำไม่เสร็จนะ คิดฮอดคนไกลนะครับนะ เขียนเองแต่งเอง เห็นบ่ บ้านช่างแสนนะครับนะ ตามไอ้ที่บอกเลยนะ กล้องผมนี่นะ บอกอยู่นี่ ถนนไม่มีชื่อหรอก ตำบลห้วยหลวง อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์นะ คนบ้านช่างแสนนะ ไปแล้ว